สำหรับใครที่ถามว่าขาเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาต ฮึบ อ่าให้ทุกคนดูนิดเดียว ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้ว นิดนึง มันเหลืองแล้วทุกคน เพราะว่าฟิลเตอร์หรือเปล่าวะ มันดูแบบเบลอๆ ประมาณนั้น อืม มันก็ ขอบคุณสำหรับคนที่อวยพรว่าหายไวๆนะคะ จะรีบหายไวๆเหมือนกัน จะได้รีบไปเจอทุกคนนะคะ ตอนนี้ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ก็เดินได้ครับ เจ็บบางจังหวะ ตอนเดินแต่ว่าเดินช้าๆได้อยู่ครับ ยังไม่ได้ พอเลยทุกคนเราจะข้ามเรื่องขาไปเพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บ พูดถึงมันเยอะเดี๋ยวจะเจ็บ ดังนั้นเราจะไม่พูดถึงมัน เราลืมๆมันไปเดี๋ยวมันก็จะหายไปหาคุณหมอมาแล้ว คุณหมอบอกว่า กล้ามเนื้อโดนกระชากฉับพลัน ก็เลยทำให้เกิด กล้ามเนื้อฉีกขาดข้างในทำให้เลือดมันคลั่ง แล้วก็เลยช้ำเป็นวงกว้างแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ ตอนนี้น่าจะ แผลน่าจะเชื่อมกันแล้ว ก็เลยหาย น่าจะใกล้หายแล้ว ดังนั้น ขอโทษที่ไม่ได้ไปเต้นที่สุราษฎร์นะคะ หนูอยากไปเหมือนกัน